คลิปอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแฮนนาช่วง
พี่มานั่งไหมอุ้ยอยากกินส้ม
เขาอัดอยู่เขาอัดคลิปอยู่
อยากกินส้มอ่ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแฮนนานะคะ เป็นช่วงของรีวิว ซึ่งตอนนี้นะคะแฮนนาจะมารีวิวนี่เลยค่ะ บวงบวย
โอ้ย
บ๊วยเหลืองสามรสนะคะ ซึ่งแฮนนาก็แกะมาแล้วเราจะมาชิมกันว่ารสชาติมันจะเปรี้ยวปี๊ดไหมหรือว่ามันจะออกมาหวาน
พระไม่ใช่อะไร คือแบบเออกูขอโทษมึง
ทำไมอ่ะ
อืมหวานมากหวานมากเออชิมไหม
ทำไมมันหวานเหรอ
นี่ คนนี้ต้องลอง
ทำไมมันรสชาติแย่อะ
โคตรหวาน
มันหวานเหรอ
จริง
เขาบอกว่าสามรสนะ
หวานใช่ไหม
มิดเลย
หวาน